ช่วงแจกกระจาย สนับสนุนโดย ดีไว้ โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เอาละฮะ กลับเข้าสู่รายการดารามาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กับช่วงนี้นะฮะแจกกระจายเลยนะครับแต่แน่นอนนะฮะก่อนที่เราจะไปแจกกระจายนะครับกับดารารับเชิญของเรานะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ ถูก
ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเรามีนวัตกรรมดีๆนะครับที่จะมอบให้กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
อ้าวใครคิดว่าตัวเองดำหรือผิวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ยกมือ มีไหมโอ้โห
ใครอยากขาวอยากเด้งอยากใสบ้างคะ
เดี๋ยวท้าถามหน่อย
เออ
นี่ตัวเอง ตัวเอง นี่ก่อนเขาถามตัวเองจริงๆเหอะเขาถามว่าเนี่ยมีใครบ้างที่อยากขาวอ่ะตัวเองไม่ยกมืออ่ะ อยากขาวไหม
อยากขาวไหม
เป็นคนเป็นคนผิวขอโทษจริงๆเราก็ไม่ได้ดูดำนะ
จริงเหรอ
เป็นคนผิวสองสี
อ๋อ
อ่าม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 าตรงนี้
สองสีที่พี่หนุ่มว่านี่คืออะไรคะดำกับดำมากหรือว่า
ไม่ใช่ผิวเนี่ยตากแดดบ่อยหรือไงลูก ตากแดดบ่อยใช่ไหม
โอ้ก็ล้อเล่นนะ
เมื่อก่อนเคยขาวไหม
ไม่เคย
เป็นผิวอย่างนี้มาตลอดใช่ป่ะโอเคอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มีผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องผิวขาวมานะฮะไม่ใช่ผิวขาวอย่างเดียวคนที่ผิวดำอยู่แล้วก็สามารถที่กระจ่างใสได้คนที่ขาวอยู่แล้วก็จะขาวมากขึ้นไปอีก
ใช่
จริงๆแล้วคือผิวมันจะดีนะฮะอ่ะถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราเชิญผู้รู้มาน้องอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะมีอะไรให้นะครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
โอเคอ่ะเชิญผู้รู้ของเราเลยฮะเชิญครับผู้รู้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมวันนี้มาถึงสองคนคะเนี่ย
อาจจะบอกว่าวันนี้เนี่ย
ถือเลยค่ะ
เป็นผู้ พี่ถือเลยนะจิ๊บนะเออเป็นผู้ใช้จริงกินจริงจนปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ้นส่วนของดีไว้แล้วก็วันนี้นะคะพาสาวสวยอีกหนึ่งคนที่ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าสีผิว
เอาเลยฮะ อืม
ขอเมาส์ก่อนนิดนึงได้ไหมพี่หนุ่มน้องเขาอาจจะยังไม่แบบถึงคิวแต่งงานแต่ผู้หญิงคนนี้
ได้ครับเชิญฮะ ครับ
จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ปัจจุบันอายุสามสิบสอง
อืม
โอ้
ชีคบกับแฟนมาประมาณเกือบสิบปีแฟนไม่เคยเหลียวแลก็สนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแฟนเจ้าชู้แต่ทานดีไว้ผ่านไปประมาณ
ฮะ ฮะ
ห้าหก เดือนล่าสุดมีข่าวดีสิ้นปีแฟนขอแต่งงาน
ไว้ตาย
เออ
เฮ้ยจริงจี๊บ คือหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ขายขนมจีบอย่างงั้นอย่างงั้น
ฮะ นั่นไงนั่นไงขาวขึ้น
พี่หนุ่มคิดว่าไงพอขาวขึ้นแล้วมันดูยังไงสำหรับผู้หญิง
อ้าวก็อยากมองมากขึ้น
ใช่ไหมแล้วน้องจี๊บแปลว่าผู้หญิงกับผู้ชายขาวมันดูน่ามองขนาดไหนจ๊ะ
อ่า
มันก็ดูโดดเด่นออกมาจากเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสายตาเด่นเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่จะบอกนิดนึงตัวเองชื่อชื่อน้องอะไรลูก
ชื่ออะไรลูก
เปิ้ลค่ะ
น้องเปิ้ล
น้องเปิ้ล
เดี๋ยวบอกนิดนึง รู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวอูดำกว่าน้องเปิ้ลอีกจริง
อย่าไปว่าน้องเขาดำนะเขาเป็นผิวสองสีนะ
ๆอ่าอ่า
อ่า
เอ
อ่าตัวตัวเขาอ่ะสองสีมากกว่าน้องเปิ้ลอีก
อ ผิวเข้ม เออเข้มกว่านี้
อ่ะแต่จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็สีประมาณนี้เหมือนกัน
ไม่จริง
เจ๊
ไม่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
เอางี้
แล้วหนักกว่านี้หนัก
รูปขึ้น
เดี๋ยว
กว่านี้ ไม่จริง
จริงๆแล้วจะบอกว่าหนักกว่าน้องเขา คือตอนแรกเลยบอกก่อนว่าเป็นคนดำโดยกำเนิดฉายาสมัยก่อนตอนเด็กคือหมวยดำเพราะที่บ้านคนจีน พอโตมาปุ๊บเพื่อนเรียกอีหมวยดำหมวยดำแต่มา
อืม
อ่า
เจ็บใจแฟนเรียกว่าน้องโอเลี้ยงน้องเฉาก๊วยเออ
อ่
เศร้าเศร้าเศ
มันเรียกอย่างนี้
า
ร้า
ตลอด เราก็เลยบอกเฮ้ยเราต้องขาวให้ได้เดี๋ยวบอก
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เรามีมาแจกด้วยนะฮะห้าชุดแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้ผมจะให้ลองลองวัดหน่อย
ค่ะ พี่หนุ่ม ขอโชว์นิดนึงได้ไหม
ได้
สมัยก่อนจะบอกว่าตัวอูเนี่ยสีผิวอยู่ที่สิบสี่คุณการ์ตูนอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนเปลี่ยนได้คุณผู้ชมทางบ้านก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวลองวัดสีผิวดูหน่อยนะฮะคุณ
วัดตรงไหนคะพี่วัดตรงไหนอ่า
นี่ ตรงนี้อ่ะตรงนี้
ต้องแค่ต้องแค่
นะ
มันเป็นจุดที่สวยขาวที่สุด
เออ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 ระหว่างชมกันแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจ๋า
นี่ได้ได้เลขสองนะ
มันผ่องขึ้นพี่หนุ่มมองมองสีผิวหรือมองอะไร
จากคุณเท่าไหร่
ประมาณสิบสาม
ประมาณสิบสาม
สิบสามขึ้นนะคะประมาณนี้เลย
โอ้โหจากสิบสามนะฮะมาเป็นสองเลย
เปลี่ยนนะ ใช่ใช่
ของคุณน่ะ
ของอู๋เหรอคะวัดตรงไหนดีต้นแขนไหมเอออ่ะอ่ะนิดนึงอ่ะโอเค
ตรงนี้
อ่ะระหว่างชมกันแบบนี้ขอบอกโปรนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ของ คุณก็สองนะ ได้เชิญ
จะบอกว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะคุณได้ราคาพิเศษมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยบางคนบอกสงกรานต์เล่นน้ำมาแล้วกลัวดำกลัวคล้ำ
อ่า
วันนี้เรานำเสนอโปรโมชั่นปกติสองกล่อง
ไม่ต้องกลัว
สามพันหนึ่งร้อย แต่วันนี้ฟังดีๆสองกล่องจาก สามพันหนึ่งร้อย ลดเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วถ้าโทรทันห้าสิบสายแรกอูฟรีให้สองอย่างฟรีอย่างแรกหนึ่งกล่องเอาไปเลยฟรีอย่างที่สองเป็นสร้อยพร้อมจี้อีกเส้นหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
หมดตรงนี้ทานได้สามเดือนกับสร้อยพร้อมจี้เกือบ แปดพัน จ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาท
โอ้งั้นคุ้มมาก
คุ้มมากกติกาง่ายๆห้าสิบสายแรกสองเบอร์ค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้า
อืม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณการ์ตูนเมาส์ว่าเขาขาวแล้วเขาเปลี่ยนเขาต่อยอดธุรกิจได้ยังไงกับสีผิวแล้วเดี๋ยวอุทดลองจ้า
เดี๋ยว คุณรู้เดี๋ยวก่อนของน้องผมขอไปวัดน้องหน่อยได้ไหม
อ่ะได้พี่หนุ่มหนูจัดให้
เปิ้ล
น้องเปิ้ลสู้เขาลูก
ตัวเองขอเขาวัดหน่อยนะ
เดี๋ยวดูนะคะสีผิวที่เท่าไหร่สำหรับน้องเปิ้ล
อ่าเอาแขนเอาแขนเอาแขน
เท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่ลูก
บอกด้วยความซื่อสัตย์ลูกน้องเปิ้ลเอ๋ย
มันมันควรเป็นสิบสี่หรือสิบห้า
น้องจิ๊บน้องเขาเท่าไหร่จ๊ะ
สิบสี่ เท่าไหร่ลูก
สิบสี่
บอกมา
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เหรอ
สิบสี่นี่จริง
เฮ้ยเจอน้องฝาแฝดกันแล้วสมัยก่อนพี่ก็สิบสี่แล้วก็วันนี้บางคนบอกเฮ้ยมันจ่ายวันเท่าไหร่มันเปลืองแค่ไหน
อืม
ถูกมากจ่ายวันละยี่สิบแปดบาทสีผิวเปลี่ยนทีนี้เดี๋ยวฝากคุณการ์ตูนถือไม้นิดนึงนะ
อ่ะ ถือไว้
ตูนพูดไปเลย
อ่ะเชิญครับ
ได้ค่ะ
เนี่ยให้ลองดูนะฮะอันนี้คือเราเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับว่า
เป็นน้ำใช่ใช่
ร่างกายของเรา
ร่างกายของเรา
ปกติ
นะครับที่เป็นสีขาวอะไรเงี้ยนะฮะแต่วันหนึ่งเราไปเจอมลมา
ไปเจอกระแดดนะคะ
มลภาวะนะฮะที่มันสามารถทำให้เราดำได้
อันนี้คือ เหมือนผิวตูนสมัยก่อนคือจะกระดำกระด่างแบบนี้เลย
กระดำกระดัง ฝากตูนถือหน่อย
อันนี้ก็สีเดียวกับน้องเขาตอน
ครับ
อ่าอย่างนั้นสี
นี้
ใกล้ๆกัน
เดียวกันสี
สี
ใกล้
เดียวกัน
สีใกล้เคียงกัน
กันไหมนะ
ฝากคุณการ์ตูนช่วยแกะ
นะ
ดำกว่าด้วย
นิดนึงเออจิ๊บ
ได้ค่ะ
อันนี้ดำกว่าน้องอีก
ไม่ได้แกล้งน้องนะ
อันนี้ดำกว่าอีก อันนี้ดำกว่าอีก
ไม่ได้แกล้งน้องเอออะไรดำกว่าคะ
อันนี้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 
อ๋อเออเออเออโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลน่ารักอ่ะ
อ่ะน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลดูน้องเปิ้ลจ้ะ
อ่ะดูนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือเราออกมาจากในนี้เลยนะอ่
ใช่แล้วดี
กัน
า
ไว้หนึ่งเม็ดค่ะ
เลย
ดีไว้นะ
คุณการ์ตูนช่วยแกะให้หน่อยแอลกลูตาไทโอนคอลลาเจน zinc เปลือกสนฝรั่งเศสได้ตั้งแต่ใบหน้าจดปลายเท้านะคะจะบอกว่าเวลากินเนี่ยไม่ต้องแกะแบบนี้นะใส่ปากหนึ่งเม็ดน้ำตามจบคนเลยคนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่ะดูนะ
มันใสแบบนี้มันเปลี่ยนแบบนี้อ่าเปิ้ลเริ่มมีความหวังแววตาเริ่มมานะคะ
นั่นไง อ่า เริ่มมีความหวังไหม
เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่ากินไปเข้าไปในร่างกายมันจะขาวทันทีอย่างนี้ป่ะคะหรือว่ายังไง
จริงฮะ อ่ะฮะ เอ้ยพี่จะบอกว่ามันค่อยๆปรับเจ็ดวันแรก
ค่อยๆปรับ
อ๋อมันจะค่อยๆปรับค่อยๆซึมอ๋อ
คือแฟนแฟนเขาบอกว่าการ์ตูนทำไมอยู่ๆผิวการ์ตูนนุ่มขึ้น
อ่า
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นสัมผัสมันดีขึ้น
แต่ถ้าเกิดเราโดนเราโดนมลภาวะเข้าไปอีกล่ะ
จัดไปขอใส่เต็มๆหมดไปเลยค่ะคุณการ์ตูนคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ได้คนนะ
ยังไม่ได้คนนะมันปรับได้แบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราดูแลตัวเองกันง่ายๆวันละยี่สิบแปดบาทสองเบอร์นะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าได้อะไรบ้างสามกล่องจะไปหารกับเพื่อนก็ได้มาได้ทั้งหมดเก้าสิบเม็ดกินได้สามเดือนแล้วก็สร้อยพร้อมจี้ไม่อยากจะเมาส์สั่งมาจากเกาหลีใส่แล้วเสริมรักเสริมรวยจัดเต็มเลยตรงนี้กว่า
อ่า
แปดพัน จ่าย สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็นิดนึงระหว่างนี้เดี๋ยวขอโชว์ภาพน้องเบเบ้ขึ้นเราเอาน้องเบเบ้มาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเธอเนี่ยเคยไปถ่ายละครไปเจอแดดเจอแสงแล้วก็ช่วงหนึ่งดำคล้ำพอทาแล้วสีผิวเปลี่ยนน้องเบเบ้บอกเออโอเคหนูเป็นพรีเซนเตอร์ละกันเพราะว่าสีผิวหนูเปลี่ยนด้วยดีไว้
ครับ อืม อืม อ่าฮะ
นะคะก็สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยพอขาวขึ้นรวยขึ้นงานดีขึ้นเงินดีขึ้นคุณการ์ตูนเราพอขาวขึ้นแล้วมีอะไรเปลี่ยนบ้าง
คืออย่างแรกเลยแฟนขอแต่งงาน อย่างที่สองปุ๊บเวลาไปร้านทุกวันนี้นะคะ
เออ
คือแบบต้องมีดีไว้ติดร้าน
เขาขายเครื่องสำอาง
อย่างห้าสิบสายนี่ตูนปาไปมาสามสิบสายใช้คนที่บ้านโทรพูดเลย
โทรสู้แข่งกัน
และที่สำคัญเมื่อเช้าล่าสุดมีน้องใน
อืม
Facebook ไลน์มาเอ่อเฟซมาถามว่าพี่ตูนกินดีไว้จริงไหมคะกินยังไงเรารีบขายเลยแต่บอกถ้าเกิดอยากได้ราคาถูกโทรที่รายการค่ะเจ้าของที่พี่ขาย
อ่า
อืม
ราคาเต็มพันห้าห้าสิบ
อ่า
โอเค
อ่าเอ๊ะตอนนี้หนูยังไม่ได้แจกใครเลยอ่ะพี่หนุ่มน้อง
นะฮะ
อ่ะ
จิ๊บ
นี่ไงต้องแจก
แจก
แจกแจกน้องเปิ้ลก่อนคนแรกนะ
แล้ว น้องเปิ้ลก่อนเลย
ให้เปิ้ลเลย
เปิ้ล
อ่
ลองดู
บอกทำขนาดนี้อ่ะปรบมือ
า
ไป
ให้น้องเปิ้ลหน่อยจ้า
อ่า
นำไปก่อนเลยไม่ต้องถามคำถามอะไรไปเลยนะ
อ่ะมา
ไม่ต้องถามไปเลย
อันนี้อีกหนึ่งกล่องง่ายๆจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนตกลงกินกี่เม็ด
กินกี่เม็ดลูกอย่ากรอกทีเดียวหมดพี่ถามว่ากินวันละกี่เม็ด
ห้า
เออ
หนึ่งเม็ดนะ
ง่ายง่ายง่าย
โอเค
หนึ่งเม็ดนะกินตอนไหน
ๆตอนเช้าตื่นมาท้องว่างดีไว้หนึ่งเม็ดน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว
กินเลยนะครับ
ตามนั้นอีกหนึ่งกล่องมูลค่า
โอเค ใครอยากได้ยกมือ
พันห้าร้อยห้าสิบ
ยกมือเร็ว ยก
พี่หนุ่มเลือกใครอ่ะ
โอ้ยกกันเพิ่มภาพเลย
คนน้องเสื้อแดงนี่เขายกก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้
น้องเสื้อแดงเหรอ come
น้อง
ฮะมา
on
เสื้อแดงเชิญ
มามามา
come on มานี่มานี่
เชิญด้านนี้ค่ะ
ถามง่ายๆวันนี้เนี่ยถ้าอยากจ่ายต่อวันวันละยี่สิบแปดบาทกดไปที่เบอร์ไหนสองเบอร์เบอร์เดียวก็ได้เลขสี่ตัว
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดถูกต้องอ่า
ถูกไหมคะ เอามอบค่ะขอบคุณค่ะโอเค
นะฮะอย่างนี้อย่างนี้คือเขาก็ขาวอยู่แล้วเขาจะกระจ่างมากขึ้นไหม
ถามต่อถามต่อ กระจ่างมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้น้องเขาบอกไปแล้วว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าขาวเปลี่ยนชีวิตสามกล่องกับสร้อยพร้อม
ฮะ
อ่า
จี้ สองพันห้าร้อย เท่านั้น
อ้าวใครอยากได้อีกยกมือ
ค่ะ ยกมือ
อีกคนไหนดีคะพี่หนุ่มคะให้พี่หนุ่มเลือก
นี่เลยยกเร็วมากเลย
สุภาพสตรีท่านนี้เนาะโอ
ฮะ
พี่มาเชิญค่ะ
เคเอางี้คุณพี่ขา คุณพี่อยากสีผิวขาวระดับไหน ชี้เลยแค่นั้นแจกเลยง่ายๆ ประมาณไหนดี
สอง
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 เท่าคุณเลย
เออโอเค แล้วพี่คิดว่าดีไว้จะเปลี่ยนสีผิวพี่ได้ไหม อ่ะแจกค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยจ้า โอเคพี่หนุ่ม
เหลืออีกสองชุด
หนูอยากแจกวัยรุ่นบ้าง
ได้
บางคนบอกเฮ้ยสิวขึ้นน่ะต้องเสียค่าหมออาทิตย์ละเจ็ดแปดร้อย
ฮะ อ่า
กินดีไว้มันได้ตั้งแต่ใบหน้าจนปลายเท้าสิวลดเพราะว่ามีซิงค์พี่หนุ่มอยากแจกใครน้องจิ๊บอยากแจกใคร
ฮะ น้องวัยรุ่น
คนสวยมา
คนไหน
วัยรุ่นเลย
คนไหน
มา
พี่หนุ่มคิดอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เห็นก็เป็นวัยรุ่น
เอะ
อ่าวัยรุ่น
อะเออวัยรุ่น
อ่ามีสิวไหมลูก
วัยรุ่น
มีสิวไหมลูก อ่ะอ่ะ
นิดนึงบางๆบาง
อ่า
อ่ะหนูไม่อยากอ่ะงุ้งเงี้ยแจกเลยให้พี่หนุ่มแจกอ่ะ
พี่จิ๊บคุณจิ๊บก็ชอบน้องคนนี้
อ่ะอ่ะอ่ะจิ๊บชอบ
อ่าจิ๊บอ่ะ
จิ๊บชอบ
แจกเลยแบบไร้เงื่อนไขน้องเขาน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาไปเลย
โอเค เออเอออุ้ยตายแล้ว
กินเม็ดเดียวนะลูก
เอออีกหนึ่งกล่องอีกหนึ่งกล่อง
อ่า อีกหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวระหว่างนี้อยากถามคนที่รู้โปรโมชั่นช่วยโฆษณาออกทีวีนิดนึงพูดได้ครบเป๊ะว่ามันอะไรกี่บาทแล้วต้องลดเหลือเท่าไหร่แจกเลยใครตอบได้เออง่ายมาก
อ่า
มีใครรู้ไหม
เกือบแปดพันจ่ายเท่าไหร่ใครรู้บ้าง
ยกมือ
นี่
คน
ใคร
ด้านหลังด้านหลัง
นู้น
อ้าวมา
ค่ะ
คนนู้นสวยเด่นเป็นสง่าแน
อ่า
่ อ่าบอกโปรโมชั่นให้ทราบนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ค่ะก็
เท่าไหร่เอ่ย
ซื้อสามกล่องจาก
สามกล่อง
จากสามพันหนึ่งนะคะลดเหลือสองพันห้าค่ะ
เออ เหลือสองพันห้าแถมอะไรอีกลูก
แถมจี้จากเกาหลีค่ะใส่แล้วสวยค่ะ
อ่า
ฉันชอบคนนี้อ่ะน้องจิ๊บมอบเลยชอบ
เฮ้ยโอ้โหเป๊ะเลย
อ่าเอาไปเลยค่ะ
จังเลยขอบคุณค่ะเออ
โอเค หนึ่งเม็ดนะทานหนึ่งเม็ดนะ
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอย้ำอีกนิดนึงนะใครที่ไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจัดให้ว่าสามกล่องสร้อยพร้อมจี้ แปดพัน เกือบหมื่นนะไม่ต้องจ่ายจ่าย สองพันห้าร้อย
อืม
กินได้สามเดือนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและ
อ่า
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า ที่สำคัญโทรตอนนี้เลยนะคะหมดห้าสิบสายไม่มีโปรแล้วหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
ครับผม นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ โทรไปได้เลยนะฮะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยนะครับอ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแจกกันต่อนะครับอ่าไปเลย
โอ้โห
นี่ โอ้ย
มีสาวมาเล่นกล้องเราด้วยนะ
นั่นไง
ครับผม
คะนี
นั่นไง่นั่นไงอ่ะมานี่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 
ไง ครบอยู่
เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อยหันตรงนู้นหันตรงนู้นหันตรงนู้นเปิดเพลงมาเพลงมา เออ
เออ
เออเออ
เออ
เออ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 โอเค
เออ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลักษณะเนี่ยรู้เลยว่าตอนเย็นนี้ตกเย็นปุ๊บไปไหนนะคะ
อันนี้คือโคโยตี้รุ่นแรกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่า
บุกเบิกโคโยตี้ครับผม
แม่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ป้าป้าอายุเท่าไหร่
อายุ หกสิบแม่ชื่อลำยองใช่ไหมลำยองใช่ไหม
หกสิบ
ลำยอง
อ๋อ
อ๋อ อ่ะ
อ่าโอเค
มา ช่วงนี้แจกกระจายกัน
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาแจกของให้กับเอ่อพี่น้องชาวตลาดกันตรงนี้เลยนะคะ
โอเคนะฮะเอางี้เรามีคำถามของคุณมิกมาถามนะครับใครตอบได้แล้วก็เอาของไปเลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะใครอยากเล่นยกมือ มาหนึ่งเชิญครับ สองอ่า
มา
ใครฮะอ้าวมา
มาเด็กน้อยมาเออมาค่ะ
มาเลย สามมีอีกไหมใครอยากเล่นให้อีกสองคนอ่ะ
มีอีกไหมเลยนะคะ เรียงกันไปเลย อ่าระหว่างพี่มิกกับพี่หนุ่มค่ะไปเลยค่ะ
อ่า หนึ่งสองสามสี่อ่ามาอ่าห้า
อ่ะมา เชิญค่ะยืน ถ้าอย่างนั้นวันนี้คำถามที่เราจะถามเนี่ยเกี่ยวกับพี่มิก
ครับผม
คือเนื่องจากพี่มิกเนี่ยเพิ่งแต่งงานกันไปกับพี่เบนนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าคู่รักเขาเรียกได้ว่าข้าวใหม่ปลามัน มักจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกัน
อืม
อ่า
อ่า
อืม
ดูช่วงนี้เน่เน่กล้ามแน่น
อ่า
ๆ ขนาดนี้แน่นอนว่ากิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับกีฬา เราก็เลยอยากรู้ค่ะว่า กิจกรรมลดน้ำหนักที่คุณมิกซ์แล้วก็คุณเบนเนี่ยชอบทำร่วมกันคือ ระหว่างข้อแรก
หนึ่ง วิ่ง
วิ่ง
สอง ว่ายน้ำ
ฮึชฮึช
สามแบดมินตัน
ไอ
ตีแบดนะอ่า
เออเออลีลาเออ
เอ๊ะพูดถึงก็ไปตีกับผมบ่อยนะอ่าฮะสี่ปั่นจักรยาน
อ่า
ผมก็เห็นไปขี่บ่อยนะห้าตีกอล์ฟอ่าตีกอล์ฟนี่ก็ไปตีนะตีโอ้โหวงสวิงเก่งมากเลยนะครับ
ตีอยู่ตีอยู่ ค่ะ
อ่ะโอเคห้าข้อนี้นะครับให้เลือกตอบมาหนึ่งข้อเท่านั้นถ้าตอบถูกอยากได้อะไรเดี๋ยวให้เลยชื่ออะไรครับ
ตี เดี๋ยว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 
อายุ ทำอะไรอยู่ที่นี่ลูก
เดินเล่นครับ
เดินเล่น
มาเดินเล่นมาเดินเล่นอันแน่ตอบว่า
เดินเล่น
เดี๋ยวนะ พี่หนุ่ม ระหว่างนี้ให้พี่มิกซ์ไปเขียนคำตอบก่อนไหมคะ
ได้เชิญเลยตอบว่า
แบดมินตันครับ
แบดมินตันต่อไปชื่ออะไรครับ
แบดมินตัน
สายพินค่ะ
สายพินมาทำอะไรที่นี่ครับ
เป็นแม่ค้าที่นี่ค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายเสื้อผ้าค่ะ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อประเภทไหน
แฟชั่นนี่ค่ะ
แฟชั่นตอบว่า
แบดมินตันเหมือนกันค่ะ
แบดมินตันเหมือนกันต่อไปชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ้มค่ะ
ปุ้มทำอะไรที่นี่ลูก
ทำงานที่บิ๊กซีค่ะ
ตอบว่า
อ๋อ
แบดมินตันเหมือนกันค่ะ
แบดมินตันพี่ชื่ออะไร
มี่ค่ะ
พี่มี่
พี่มี่
ทำอะไรที่นี่
ขายของ
พี่มี่ตอบว่า
ค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
อะไรท่าตีกอล์ฟเมื่อ
เจ๊
ชื่อหมวยค่ะ
กี้ไม่สวยเหรอครับ
เจ๊หมวยทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านตอบว่า
แม่บ้าน
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำโอเคตอบเรียบร้อยแล้วอยากได้อะไรไปหยิบมา และแน่นอนนะครับกิจกรรมลดน้ำหนักนะครับที่คุณมิกนะครับและคุณภรรยาของคุณเบนนะครับชอบทำด้วยกันมากที่สุดนะครับสิ่งนั้นคือ คือ ตอบว่าเป็น ปั่นจักรยาน เดี๋ยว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 เออ
เดี๋ยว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 
เอาเป็นว่า
นั่นหมายถึงว่าตอบถูกแค่คนเดียวคือคุณลี่
คนเดียว ส่วนใครก็ตามแต่ที่ตอบผิดเอาของไปวางที่เดิม อ่า
ได้ของเราไปปุ๊บชิ้นใหญ่เริ่มเทิมขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมีเสียภาษีนะที่จ่ายกันด้วย
อ่ะเพลงมา
ขอเพื่อนด้วยได้ไหมคะเอาเพื่อนไปด้วย อ่ะมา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 
มา
เอาเลย
โอ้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 
เออ
โอ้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 
เออคนแถวนี้เขาสนุกดีว่ะ
โอ้ย ลีลาจิ๊กโก๋มากตัวเล็ก
อ่ะ อ่ะเต้นหน่อย
เออเออ
เออเออ เออเออ
ยังไม่จบ
เออ
เออ
ไออะไร
โอเค
จะอายทำไม
ขอบคุณค่ะ
เออโอเค อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยยกไปเลยครับผมขอบคุณครับ
เอาได้เลยค่ะ ขอตัวแทนอีกค่ะใครอยากเล่นยกมือ
ห้าคนยกมือมา
พี่เสื้อฟ้ามา
มาเลยหนึ่งคน
ใครอยากเล่นมาค่ะ
พี่ลำยอง
พี่ลำยองว่ะ
เชิญ อ่า
อ่ายืนที่นี่เลยค่ะ
สองแล้ว
มาเลยค่ะ
มาเลย
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยหกแล้วนะ
หกหกหกก็ได้
อ้าวโอเคมาหกก็ได้อ่ามาคำถามต่อไป อันนี้ได้นะคุณบิ๊กนะอนุญาตนะฮะ
ครับ
คำถามต่อไป
เต็มที่เลยครับ
คุณคิดว่ารอบเอวของคุณมิกปัจจุบันเนี่ยนะครับมีขนาดทั้งหมดกี่คืบของผม
สาวคนแรก
ท่านแรก มีหนวดด้วยชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนทำอะไรที่นี่ครับ
มาเดินเล่นค่ะ
แนนตอบว่า
หกค่ะ
หกคืบ ต่อไปชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อเจนค่ะ
เจนนี่
เจนเฉยๆค่ะ
อ๋อเจนเฉยๆเจนเฉยๆ
เจนเฉย
พี่เจนทำอะไรที่นี่
ขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ
ตอบว่า
เอ่อประมาณเจ็ดค่ะ
โอ้
เจ็ดคืบ
ย
ๆอ่ะอันนี้ขายเสื้อผ้าอาจจะมี
เจ็ดคืบ
skill
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
คือผมอ้วนมากหรือคืบคุณหนุ่มเขาเขาสั้นครับผม
นั่นไง
อ่ะ
สั้นไปสักเจ็ดเลยอ่ะ
นั่นไง อ่า อ่ะต่อไปใช่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงค่ะ
รุ่งนะฮะทำอะไรที่นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ มาซื้อของค่ะ
มาซื้ออะไรครับ
มาซื้อเสื้อผ้าค่ะ
มาซื้อเสื้อผ้าตอบว่า
ค่ะ ห้าค่ะ
ห้าคืบสวัสดีครับแม่ แม่ชื่อ
ชื่อบัวผันค่ะ
แม่บัวผัน
แม่บัวแม่บัว
นะฮะทำอะไรที่นี่ครับ
มาเก็บขยะ
มาเก็บขยะอยู่ที่นี่นะฮะเป็นพนักงานดูแลความสะอาดเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่นะแม่คิดว่ารอบเอวคุณบิ๊กกี่คืบ
เก้าคืบ
เก้าคืบอ้าวโอเคต่อไป
เอา
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อพี่นางจ้ะ
ครับผมทำอะไรที่นี่ครับ
มาขายยำจ้ะ
ขายยำนะ
แซ่บไหมแซ่บ
ค่ะ
ขายยำ
ไหม
แซ่บเวอร์
ขายดีไหม
เออ
ขายดีนะ
ค่ะ
พี่นางนะ
โอเคพี่นาง
จ้ะพี่นาง
พี่นางพี่นางพี่นาง
พี่นางคิดว่าเอวคุณบิ๊กนี่กี่คืบของผม
จ้ะ เอาหกก็ได้
อ่ะหกนะ
หก
ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่อพี่ตุ๊กทำอะไรที่นี่ครับ
ค่ะเออเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
คิดว่ารอบเอวคุณมิกนี่กี่คืบของผม
เจ็ดละกัน
แฮ่
เจ็ดคืบครับผมเจ็ดคืบของผมนะครับอ่ะนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมวัดไปแล้วนะครับคืบของผมเนี่ยสมมติว่าวัดได้ห้าคืบครึ่ง
เจ็ดครบ อ่ะ
ปัดขึ้นนะพอครึ่งก็ปัดขึ้นเลยนะโอเคโอเคนะครับมีใครจะเปลี่ยนไหมยกมือ
ครึ่ง ขึ้น
เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็น หกคืบ อ่ะมีเปลี่ยนอีกไหม ไม่มีนะโอเคแล้วงั้นอยากได้อะไรไปหยิบมา
โอเค หยิบเลย
อ่ะ
เอาละครับคุณมิก
ครับ
เชิญด้านหน้าครับ
ครับผม
ทุกคนคิดว่าเอวคุณมิกกี่คืบของผม
ข้างหลังบอกเจ็ดฝั่ง
ฮะ
เจ็ด
นี้บอกห้าอันนี้บอกหกอันนี้ก็ห้าห้าหก
หกหก
เอามาลองดูนะครับเริ่มจากตรงนี้นี่นะฮะ
อ่ะ อ่ะเริ่มจุดเริ่มนี้
นี่จุดนี้เลยนิ้วโป้งอยู่นี่นะ
ครับ ครับ
นิ้วโป้งอยู่นี่นะดูก่อนไหมนะ
ครับ ครับผม
หนึ่งคืบ มา สองคืบ อ่า
คืบคุณสั้นมากจริง
สามคืบ สามแล้วนะ สี่คืบ และ ห้าคืบโอ้โห เดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยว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 
ห้าคืบนะ
ห้าคืบแต่นั่นหมายถึงว่ามีคนเดียวที่ตอบถูกนั่นก็คือคุณรุ่ง
ถูกต้อง
ส่วนที่เหลือ
เอาของไปเก็บที่เดิม อ้าวไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ฮะ แม่เมื่อกี้แม่โชว์แล้ว ขออีกรอบ อ่ะพี่ ดนตรีมา อ่ะผมถือไว้ฮะ ประกบเลย
เออ เออ
ประกบเลย
จะเก็บไว้ทำไมคะ
เออ เออเออ
ไม่เพียวไม่โทรมาดูซะให้เต็มตา
อ่า
ของดีมีโชว์
มีท่าเดียวเหรอ มีท่าเดียวเหรอ แม่ได้ยินผมพูดไหมเนี่ยอ่า โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ถูกใจผมอยากได้อะไรหยิบไปอย่างหนึ่งผมให้อ้าว
แม่หยิบเลยค่ะ
เอาไปเลย เออ เอาไปเลยอยากได้อะไรหยิบไปเลยเออเอาหม้อสุกี้เอาไปเลยหม้อซุป
หม้อสุกี้โอ้ โอ้อย่างนี้แหละขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะเราจะมาดวลดารากันนะฮะเราจะให้คุณมิกนะครับมีการแข่งขันกับ
แม่ค้าตัวจี๊ดประจำตลาดนี้นะคะใช
แม่ค้าตัวจริงอยู่ที่นี่ นะค่รับโอเคนะฮะอ่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวกลับมา
มาเลยมาเลย
หนักแปดสิบสี่กิโล ชนะเลย
ชนะไปเลย